ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะผมช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะผมวันนี้นะผมจะพาทุกคนนะผมมาดูวิธีการตัดกระจกนะผมว่าตัดยังไงนะผมไม่ให้กระจกแตกนะครับผมไปดูครับ ตัดของนี่นะครับผมคือคนตัดของเรานะผมในวันนี้คือ Tango Channel นะผมแล้วอุปกรณ์ในการตัดกระจกคืออะไรครับขอดูนะครับ
นี่ครับมีดตัดกระจกนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นมีดน้ำมันนะครับ
นี่ครับผม
อีกตัวหนึ่งเขาไม่ได้เป็นมีดน้ำมันนะครับ เป็นเป็นมีดเป็นมีดใช้กากเพชรนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ กากเพชรกากเพชรเพชรเรานี่ครับกากเพชรทำนะครับ กากเพชรมันจะอยู่บนหัวนี่นะครับ
ระหว่างน้ำมันกับอากาศเพชรอันไหนดีกว่าครับผม
ก็มันอยู่ที่คนตัดแหละครับ ตรงนั้นนะมันก็ดีด้วยกันทั้งสองอย่างนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดนะครับผมว่าตัดยังไงนะครับผม คือการทาบกระจกก่อนที่เราทำการตัดนะครับผมมาดูกันเลยครับ นี่ครับผมเขาก็ทำการใช้เมจิกนะครับผมในการขีด ขีดอย่างนี้เลยเหรอครับ
ขีดไปอย่างนี้เลยครับ มันตามแบบเลยครับ ตอนนี้ตามแบบของลูก
อ๋อ
ที่จะตัดกระจกนะครับ
นี่นะผมนี่คือแบบที่จะทำการตัดกระจกใส่นะครับผมนี่นะครับผม
ตรงนี้ก็ขีดไปแบบให้มันเต็มเป็นรูปแบบของมันก่อนครับ
อ๋อ
ก่อนที่เราจะไปตัดตรงเว้านี่นะครับ ตรงนี้มันไม่มีเว้า เดี๋ยวเราค่อยมาตัดเอาทีหลังนะครับ
อ๋อ
ไปประมาณอยู่ที่ หน้าของมีดนะครับ นี่นะครับเห็นเส้นไหมครับ
อืม อ๋อต้องเว้นไว้นะหน้าของมีด
หน้าของมีดต้องเว้นไว้หน่อยหนึ่งนะครับ ประมาณอยู่ที่ประมาณสามมิลหรือสี่มิลนะครับ
อืมครับผม
งั้นเสร็จแล้วเราก็กรีดเลยครับ
แค่นี้เหรอครับ
แค่นี้แหละครับ
อืม
แล้วเคาะ นี่นะครับมันก็จะออกนี่ครับ
ง่ายมากเลยครับผมเห็นไหมขีดแค่ทีเดียวใช่ไหมครับผม
ครับผมทีเดียวครับ เดี๋ยวกรีดซ้ำครับ
ห้ามกรีดซ้ำนะครับผมเวลาตัดกระจกนะครับผม นี่นะผมสำหรับมือใหม่นะผมที่จะทำการ DIY ด้วยงานกระจกนะครับผมดูวิธีการตัดนะครับผม
เหตุนี้คงมีอันเดียว
ฮะ อ๋อขอได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ไม่ได้ก็ไม่เอาครับ
มีอันเดียวครับ
นี่ครับตัดละคอนะครับผมดู นี่ครับผมโอ้โห ง่ายมากเลยครับผมแบบนี่เห็นไหม อ๋อที่
ที่สั่น
ที่ตัดมันดีนะครับผมก็
เสร็จแล้วที่เหลือนี่นะครับ เราถ้ามี มีหินฝนมีดนะครับ เราก็จะมารับเอามาฝนจะเก็บไม่ให้มันคมนะครับ ตรงนี้มันจะคมเห็นไหมครับ
อืม ครับผม
ไม่งั้นก็ใช้ใบเจียนะครับ ใบเจียก็ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับดู เฉยๆตัวนี้เนี่ยใบเจียกระจก
นี่นะผมเป็นตัวใบเจียกระจกนะครับผมนี่เห็นไหม นี่นะผม
สิ่งที่มันเกินมาตรงนี้กับตัวกระจกเรานะครับ เราก็จะเอานี้ทาบของทาบแบบมาเลยนะครับ แล้วเราก็ ใช้เมจิก
มันจะชัวร์ใช่ไหม
ครับเมจิกขีดตึกนี่เลยครับ
ชัวร์ไม่มั่วนิ่ม
ครับไม่มัวนิ่ม นี่ครับ เราก็จะเว้นไว้อย่างเคยนะครับ ประมาณอยู่ที่ประมาณสองหรือสามมิลนะครับ ตรงนี้ ถ้าคนที่เคยไม่เคยก็ลองลองค่อยๆทำนะครับ แต่มันจะมีหน้าเห็นไหมครับ อยู่ที่ด้านข้างเนี่ย มันจะติดอยู่นี่พอดี เรากดนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็เคาะครับ
เสียวร่วง
เคาะเนี่ยมันจะมีติดนะครับ แล้วก็บิดออกนะครับ อย่างนี้
โอ้โห
ก็เป็นอันเสร็จนะครับ
ง่ายอย่างนี้เลยครับ
เฉียบมาก
เสร็จแล้วเราก็เจียคมเลยครับ
ใช้มือบิ
มี หินเจียมีก็มีเจียคมทั้งบนทั้งล่างนะครับ ตามขอบไม่ให้มันคมครับ
อ๋อครับผมนี่นะครับผมเป็นอุปกรณ์ที่
อันนี้เป็นเป็นตัวเจียครับ ใบเจีย
อ้าวอันนี้ไม่ใช่ตัวตัดเหล็กอะฮะ
ไม่ใช่
ตัว
ไม่ใช่ครับผม
ครับ
ตัดเหล็กวะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไง
นี่ครับ มันจะเป็นของตัวนี้ครับใบเจียกระจกครับ
อ๋อ อันนี้
พี่มอสนะผมจะทำการเจียกระจกให้เราดูนะครับผมนี่ใบเจียเมื่อสักครู่นะครับผมที่ทำการให้ดูนะครับผมว่าเป็นการเจียกระจกนะครับผมนี่เป็นใบเจียกระจก
ด้วย safety ด้วย
นี่ครับผม safety ครับใส่แว่นตานะครับผม นี่นะผมถ้าสำหรับท่านใดนะผมชอบคลิปการตัดกระจกง่ายๆแบบนี้นะผมก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะผมอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะผมวันนี้ต้องขอบคุณพี่โก้นะผมในช่อง
โก้ Channel ครับ
แล้วก็ผมนะผมในช่องช่างกด Diy นะผมวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ